อยากให้มาเที่ยวกันอะขนาดคนเยอะขนาดนี้น้ำยังใสอยู่เลยค่ะ
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะคะ วันนี้ครูแองจี้เดินทางมาที่คลองน้ำใสค่ะ แต่คนพื้นที่เขาเรียกที่นี่ว่าคลองหลูดกันนะคะ วันนี้แองจี้มี plan มาพายคายักค่ะทุกคนจ่ายเงินแล้วเราก็ทำการขึ้นเรือเลยนะคะ เมื่อกี้ทุกคนจะเห็นพี่เขาตะแคงเรือให้ดูนะคะ อันนี้เป็นการส่งสัญญาณให้เรารู้ว่าเรือลำนี้สามารถ drift ได้ เอ้ย อันนี้ล้อเล่นนะคะ ทุกคนอย่าหาไปทำค่ะ แองจี้บอกเลยนะคะว่าที่นี่ Amazing มากทั้งวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม เสียงน้ำที่กระทบใบพาย น้ำใสจนเห็นพื้นเลยค่ะ เดี๋ยวแองจี้ขอพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งนะคะพายเรือที่นี่อาจจะต้องระวังตอไม้หน่อยนะคะ ทุกคนแต่ที่เนี่ยสมชื่อคลองน้ำใสจริง ๆ ค่ะ คนไม่เชื่อเราไปดูวิวใต้น้ำกันเลยค่ะ บอกเลยว่าใสจริงไม่ได้โม้ทุกคนเห็นสาหร่ายใต้น้ำไหมคะ อันนี้คือสาหร่ายหางกระรอกนะคะ ไม่ใช่สาหร่ายพวงองุ่นที่เราเอามากินกันค่ะ ใช้เวลาแค่อึดใจเดียวเราก็จะมาถึงปลายทางแล้วนะคะ บอกเลยค่ะว่าสวยคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
น้ำใสมากค่ะทุกคนดูสิ ใสจนเห็นแบบพื้นข้างล่างเลยค่ะ ยิ่งช่วงแดดออกนะ คือแบบสวยมาก